เรื่องของพ่อคำมานี่
เอาว่าท่านได้แล้วติเรื่องพ่อคำมาเนี่ย
บ่ครับ <laughs> มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งไอ้เกี่ยวกับยัน
โอ้ย
ยันนี่มันมีสองประเภท แต่ว่าชื่ออาจจะเรียกกันนึงเลยผมก็บ่แน่ใจว่าไอ้ยันว่าคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวกับ ไอ้สาม สาวสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวนี่มันอันเดียวกันบ่ครับ ตัวยันเนี่ย
ตัวยันอันเดียวกันบ่มันขึ้นอยู่กับเพิ่นให้เด้ล่ะเนาะ สิว่าตัวเดียวกันเลยมันก็บ่แม่นเพราะว่ายันตัวเดียวกันนี่ โค้งยันอันเดียวกันแต่ว่าอักขระเพิ่นลงก็บ่คือกัน
อืม
โค้งยันอันเดียวกันนี่
ครับ
แต่ผู้นี้ก็ได้ก็ได้อันนึงผู้นี้ก็ได้อันนึงผู้ใดอันนึงแต่อันเดียวกันนั่นล่ะ เนี่ย สิว่าอันเดียวกันเลยก็บ่แม่นสิว่าบ่แม่นเลยก็บ่แม่นจังซี่นะ
ครับ
เออ แต่ว่าส่วนมากก็สิ อ่า สามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกัน สามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกัน ยันตัวนี้มันเฉพาะของทาง สารพ่อคำโดยเฉพาะ
อืม ครับ
ก็สิได้แทบทุกคนแต่บ่คือกัน
โอ้ ตัวตัวอักขระอาจจะแตกต่างกัน
แตกต่างกันอีก
เราไอ้ไอ้คาถาเลยครับคาถาเวลาปลุกเสกอันเดียวกันบ่ครับ
บ่
ก็บ่คือกันอีก
ก็บ่คือกันอีกเนี่ย
อืม
ก็บ่คือกันอีก
ครับ แล้วไอ้ไอ้ยันตัวไอ้สาวสามบ้านนี่แหละครับ
อืม ก็จะว่าโค้งอันเดียวกันแต่ว่าตัวอักขระบ่คือกันก็ยัง
โอ้
เออ
แล้วแล้วมันโดดเด่นยังไงครับไอ้
สารพัดที่ใช้ถามเพิ่นดู
คนสามคนสามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกับสามสาว
เออ
กินน้ำบ่อเดียวเนี่ยครับ
ไอ้บางเทื่อก็สามสาวบางเทื่อก็สามหมู่บ้าน
ครับ
เนาะแต่ละหมู่บ้านมาโฮมอยู่หม้องเดียวนั่นล่ะ มาตุ่มมาโฮมมาหุ่มอยู่หม้องเดียวนั่นล่ะ
อืม
ใส่ตามที่พ่อเว้านี่ก็ใส่มหานิยมก็ได้
อืม
ใส่ไปทางคนกับพันก็แล้วแต่สิใส่อีกนั่นล่ะ เออก็บ่เฉพาะมหานิยมเด้ เออก็บ่บ่เฉพาะมหานิยม ก็ใส่อันทางเมตตาทางมหานิยม แล้วก็ก็สิมี แทรกคงกระพันเข้าไปก็มี
อื
เออ
ม
เล่าว่าสารพัดสิใส่ไหม
ครับ
ก็สิว่าจั่งซั้นไหม ก็เลยบ่ บ่เจาะจงว่าไปด้านใดด้านหนึ่ง
ครับ
เพิ่นว่ามาจังซั่นซะ
อืม
เพิ่นว่ามาอัน เอ่อแล้วแต่จะใช้ว่าซั่นว่า
ครับ
เออ ก็แล้วแต่จะใช้เฮาก็ว่าดีหมดแล้วเนาะ
ครับ
อืม
แล้วเราไอ้วิชานี่หรือว่ายันต์ตัวนี้เป็นของของที่ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพ่อคำมาบ่ครับ
ถ้าว่าเป็นหลักเลยนี่ก็แม่นส่วนหนึ่งซะถ้าว่าเอกลักษณ์เลยนี่ บ่มีตัวใดเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นชัดเจนไหม
โอ้เราได้ทุกทุกทุกยันต์ทุกอักขระ
เออเออได้หมดนั่นไหม แต่ว่าส่วนมากถ้าสายพอคำยันตัวนี้
อืม ครับ
สิได้ได้แทบทุก ทุกคน
ครับ
ยันสามหมู่บ้านนี่นะแต่ว่าก็สิแตกต่างกันไปไปหมดคือกัน
อื
อืม
ม
อาจจะว่าเอกลักษณ์เลยนี่ก็สิบ่แม่นตัวใดที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนน่ะนะ อืมเพราะว่าที่ว่ายันประจำตัวก็สิบ่แม่นอีกเออเพราะว่าเพิ่นก็บ่ว่าแหมอันนี้ฉันใช้ประจำอันนี้ฉันใช้บ่อยอันนี้ก็บ่ได้วางเลยนะ
ครับ อืม
เออไปอันใดเพิ่นก็เขียนมาให้อันนั้นมา
ครับ
นั่นล่ะเออที่ว่าปกติเลยนี่ก็ก็สิบ่แม่นนะเพราะว่าเพิ่นบ่ว่าเฮาก็เลยบ่กล้าว่าลื่นเพิ่น
อืม อ๋อครับ
เออ
คือเอ่อในส่วนของพ่อคำมาที่บอกว่ายันตัวนี้คาถาตัวนี้คือดีที่สุดของเพิ่นก็กับบ่สามารถระบุได้
บ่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 เฮาไปขอเพิ่นก็บอกเพิ่นก็บ่ได้ว่าอันนี้ดีที่สุดอันนี้ขลังอันนี้คงอันนี้เหนียวเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเนี่ย
อืม อืม
เออ
มันแล้วแต่เจตนาหรือว่าจุดประสงค์ที่คนที่ไปหาเพิ่นหรือว่าเพิ่นจะเอาออกมาใช้เกี่ยวกับด้านใด
มันก็แล้วแต่เฮาสิไปขอเอาว่าง่ายซะ
อืม
อืมแล้วแต่เฮาสิไปขอพระอาจารย์ก็เคยขอเป็นหน้ากระดาษแม่นบ่
ครับ
ก็ฟังแล้วฟังอีกเสียงก็ค่อยๆเพิ่นเพิ่นก็เว้าค่อยๆเด้เฮาก็ฮะอะไรนะพ่ออะไรนะพ่ออยู่หั่นน่ะเว้าโอ้เพิ่นเพิ่นสิรำคาญพุ่น
อืม <laughs> เพราะเสียงเพิ่นเบา
อืม เออเพิ่นเว้าค่อยเว้าน้อยเฮาต้องอยู่ใกล้ๆคอยเอาเว้าง่ายว่าดูมันดูถามเอาจังซี่นะอืม
อืม
บ่ถามก็บ่เว้าบ่ถามก็บ่ปาก
ถ้าถ้าพูดถึงในแง่ของการยอมรับนี่พ่อขมานี่ก็ถือว่าเป็นฆราวาสที่ที่แม้กระทั่งพระสงฆ์ก็ยังยอมรับเนาะอย่างที่ผมไปเรียนกับอาจารย์เด่นดวง
อืม
เพิ่นก็บอกถึงตอนนั้นแล้วเบ่งกับตาได้ว่าไอ้หลวงพ่ออุตตมะวัดวิเวกการามอยู่ไอ้เกื้องกระเวียนไอ้
หลวงพ่อจอยก็ไปหลวงพ่ออันไหนก็โอ้หลายเด้
สังขะ อืม
ก็คือเพิ่นก็เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับหลวงพ่อคูณเนี่ย
อ๋อครับ
เอ่อหลวงพ่อคูณเป็นรุ่นพี่
ครับ
หลวงพ่อคูณนี่เป็นรุ่นพี่แต่เดี๋ยวเพิ่นว่าฟังเนี่ยอันไปเฮียนนำกันกับหลวงปู่หลวงปู่เจียม
อ๋อ ครับ
เนี่ยไปไปไปเฮียนนำกันกับหลวงปู่เจียมอยู่สุรินทร์
ครับ
อันพ่อพ่อข้ามเข้าไปไอ้เฮียนแล้วกลับออกไปหลวงพ่อคูณมา
อืม
กลับไปกลับมาอยู่จังซี่
อ๋อ
อ่ากลับไปกลับมาสิเพิ่นก็ได้ว่าให้ฟังว่าเมื่อกี้นี่ไอ้นั่นท่านคูณมาหาฉันอืมเห็นบ่
อืม
บาดนี้ก็อันอันสักพักก็ว่าอันอันเมื่อกี้นี่ตะคำมาหาอันอันหลวงปู่เจียมว่า
ครับ
อันนี้พ่อคำว่าฟัง
ครับ
เออพัดกันออกพัดกันเข้าไว้ง่ายซะ
อืม
บาดนี้เคยมีลูกศิษย์ถามหลวงพ่อคูณว่าอันอันฆราวาสนี่นอกจากพ่อคูณหลวงพ่อคูณแล้ว
ครับ
ที่มีไผอีกเพิ่นก็ว่าฤาษีค่ำฤาษีค่ำเนาะเพิ่นว่าฤาษีค่ำ
อืม
เออผมบ่ได้ว่าพ่อค่ำเด้
โอ้บ่ได้บอกว่าพ่อคำมา
เออไปหาเอาอยู่อันปุ่นทางสุรินทร์ปุ่น
อืม
นี่ล่ะนอกจากเพิ่นว่าหมดจากเพิ่นแล้วก็สิเหลือพ่อค่ำเหลืออันเพิ่นสิว่าฤาษีค่ำบัดนี้ก็มีคนอยากรู้อยากเห็นอยากไปล่ามันบ่
อืม ครับ
อืมถ้ายิ่งออกยิ่งออกนี่อันยิ่งยิ่งบ่ออก งัวทั้งฝูงนี่ สิยกให้เลย
โอ้
จากโคราช
ให้พ่อคำบ่ครับ
เออ
อื
โอ้
ม
บาดนี้ค่ะยิ่งบ่ออกยิ่งบ่ออกเขาก็ยกว่า
อืม
ยกว่าให้เอามาส่งหาบ้านเลยเป็นฝูง้
โอ้โอ เพิ่นเพิ่นเอาหยังไปลองครับถือว่ายิงบ่ออกเอาเอาจานแผ่นเตะ
ก็ เพิ่นบ่ได้ว่าหยังไปฟ้องนี่เพิ่นว่าโอ้ย หาภาระเอาแต่ภาระมาให้ฉันว่าซั่นว่า อืม อืมกองแรงกองแรงกองแรงเนี่ยล่ะไปรอบนั้น
อืม
เออตอนเขาร้องเลยครับเพิ่นก็เพิ่นก็ยอมรับนะพอเข้าเนี่ยเพิ่นก็นะเออมันก็รักษาสัจจะมันก็รักษาสัญญาว่าซั่นว่า
อืม ครับ
เออมันก็กล้าเอาเอาเอาวัวมาให้ฉัน
อืม
เออเอามาเป็นฝูงอ่ะ
ครับ
เออเนี่ยความรักษาสัจจะเนาะ เออ เนี่ยก็ไปท่วมพอดี
อื
เจ้าของไปท่วมจุดนี้พอดีเพิ่นก็เลยบอกฟังพอดี
ม ครับ
หาแต่ภาระมาให้ว่าซั่น
อืมแต่แต่ว่าเพิ่นก็เอาของไปลองแล้วบ่ออกก็เลยเอาเอาเอางัวเอาควายมามาถวายมามอบให้ตามสัจจะอีหลี
บ่ เออ มันมันมันเล่าไปปลุกเสกจังซี่แล้วเขาเจ้าก็มายิงเราเลยก็มี
โอ
อืม
้
มี
บ่
ขนาดนั้นเลย
เออ
บ่บอกเลยแม่นบ่ครับ
บ่
เอาแบบที่เผลอเลยดิครับ
โอ้
เออ
โอ้
เราก็เบิ่งหน้าซื่อแล้วก็เฉยแต่ว่าส่วนมากก็สิมีอันมีอันเป็นไปหมด
อื
อืม
ม
เออเราก็บอกเราก็เว้าฟังเออเราก็เว้าฟัง เออพอไปอยู่กับเราเราก็เว้าฟัง ก็ส่วนมาก ลูกศิษย์บ่ว่าฆราวาสหรือบ่ว่าพระสงฆ์จังซี่เพิ่นก็สิได้ประสบการณ์นำกันหมดมันขึ้นอยู่กับ
อืม
จังหวะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาใดจังซี่นะ
ครับ
อืมขึ้นอยู่กับว่าขึ้นขึ้นอยู่กับช่วงเวลาใด เพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งจังซี่นะ
อืม
เอออารมณ์ดีก็เฮ็ดเบิ่งอืม
เออตามที่ผมได้ข่าวมายังหลวงพ่ออุตตมะนี่เอาประคำมาให้เราปลุกเสกคนนะครับ
อืม
ถือว่ายุคนั้นสมัยนั้นเอ่อประคำของหลวงพ่ออุตตมะคือถือว่าอันดับหนึ่งของประเทศละ
หลาย หลายอันนี้บ่ยุคปัจจุบันนี่ก็หลาย
อืม
แต่ว่าบ่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นเพราะว่า หลังจากครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์องค์นั้นเพิ่นก็อายุหลายแล้วล่ะ
ครับ
หกสิบอัพเลยแล้วล่ะ ก็ดังจนนึงมันบ่
ครับ
ก็เพิ่นเคยเฮ็ดวัตถุมงคลให้เนาะอืมเพิ่นเฮ็ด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 วัตถุมงคลให้จนดังไปละ
อืม
บาดนี้ก็ วนมาเข้ามา เพิ่นออกไปเพิ่นนี่ออกไปอาจารย์เข้าไปพอดี
ครับ
เออสมัยเป็นมาครับเพิ่นก็เว้าให้ฟังเออเพิ่นก็เว้าให้ฟังองค์นั้นองค์นี้องค์นี้นี่มานะโอ้หลายจริงๆแล้วนี่หลายอยู่เด้ อืมจริงๆเนี่ยแล้วเออจริงๆแล้วนี่หลายอยู่อ่า อ่า ครูบาอาจารย์หรืออันเกจิอาจารย์ที่ไปอันให้พ่อเพิ่นปลุกเสกให้
โอ้เครื่องรางทุกทุกคนนี่ยอมรับเราว่าเราเราถ้าภาษาทางโลกคือว่าขลัง หรือว่าหรือว่าของเราดีแท้ๆ
อืมก็ดีน่ะเอ้า
ก็เรียก ก็เรียกพระพระผู้ใหญ่ขนาดมีชื่อเสียงระดับประเทศก็ยังเอามาให้เราปลุกเสกให้
หลายเด้หลายเด้หลายเด้เพียงแต่ว่าเฮา เฮาบ่อยากเอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นจังซี่นะ
อ๋อหรือว่าอาจจะบ่เป็นที่เปิดเผยหรืออาจจะเป็นที่เปิดเผยแต่บ่สามารถเปิดเผยได้
อ่า บางเทื่อเฮาบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นไหม
อืม
เออโดยมารยาทเฮาบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นเฮาสิไปเว้าขึ้นมาลอยๆบ่ได้นะ
อื ม ครับครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดมองเอ่อในส่วนที่ตัวพ่อคำมา
เออ
ที่เพิ่นเอ่อปลุกเสกเครื่องรางของขลังให้เกจิอาจารย์ดังๆในเมืองไทยมาที่ผ่านมาครับแต่ถ้าเกิดเอ่อยุคหลังของเรานี่ลูกศิษย์ของพ่อคำมาก็สิโดดเด่นแท้ๆก็มีท่านอาจารย์แก้วแล้วมั้งครับที่ที่โดดเด่น
อาจารย์แก้วเพิ่นก็เสียไปแล้วเนาะ
ครับ ก็นั่นแหละครับ
อืม
แต่นี่เพิ่นเว้าถึงว่าลูกศิษย์ที่ที่มาถ่ายทอดหรือว่ามารับเรียนวิชากับเรานี่มีมีหลายปานใดครับ
กับไผ
กับพ่อคำมาครับ
โอ้ก็หลายแล้วเนาะ
อืม
ทั้งพระทั้งโยมหลาย ว่า จังนั้น จากอาจารย์แก้วเพิ่นเว้าให้ฟังเด้
ครับ
อาจารย์แก้วเพิ่นเว้าให้ฟังก็ไปไปนำอาจารย์แก้วสมัยก่อนนี่ครับไปลองน้ำกันอยู่กับอาจารย์แก้วนี่อืม
โอ้อาจารย์อาจารย์สุชีพก็เคยไปร่วมกับอาจารย์แก้วเลย
ถ้า ไปไปคือกันไปนำอาจารย์แก้วนี่ก็ไป อืมไปคือกัน
อืม
อืมก็มาคุ้นกันดีกันกับอาจารย์แก้วน่ะ อืม
อืม
ก็เคยไปลองป้าน้ำกันอยู่
ครับ
อืมกับอาจารย์แก้วนี่ อาจารย์แก้วก็กินข้าวน้ำกันน่ะล่ะว่าไงซะ
อืมอืมอืม
เออพ่อสมัยนั้นเป็นโยมเนาะ
ครับ
เออไปกินข้าวบ้าข้าวก็คุยกันซับเพื่อเฮระน่ะอันใดดีอันใดน่ะเพิ่นก็เอามาให้เบิ่งกันน่ะนะ
อื
อันใดแปลกอันใดที่อ่าเป็นภาพเป็นหยังเพิ่นก็เอามาให้เบิ่งมาแต่สมัยนั้น
ม ครับ
อืมเพิ่นก็เว้าเรื่องนี่แหละว่า ผมนี่ อัศจรรย์ว่าซั่นว่า อืมอัศจรรย์ อันเวลานางรับแขกจังซี่ เพิ่น เพิ่นสิเอาพระเอาหยังนี่หรือเอาวัตถุมงคลนี่ให้โยม
ครับ
เอามาเอาให้โยมนี่ผู้ใดมาขอเพิ่นก็จกในถุงเนี่ย
อืมครับ
ให้ อืม ให้เอาให้โยมมันเข้าไป
ครับ
บ้านนี้ อาจารย์แก้วก็นั่งอยู่ข้าง
ครับ
ก็เบิ่งเอาล่ะ เพิ่นก็สงสัยว่าอาจารย์แก้วว่าให้ฟังนี่นี่
ครับ
อืมเพิ่นก็สงสัยว่า เฮ้ย กระเป๋าซ้ำไหนคือหมดบ่เป็นจังซี่นะ
อืม
บ้านนี้ก็ได้จังหวะเด้พอข้ามนี่ไปอาบน้ำ
ครับ
อืมผู้เฒ่าไปอาบน้ำแม่นบ่
ครับ
ก็ถอดเสื้อไปแขวนไว้ตัวเนี้ยข้างนอก
ครับ อืม
อาจารย์แก้วอาจารย์แก้ว ไปจกเบิ่งกระเป๋านั่นล่ะ
ครับ
บ่มี
อืม
ไปจกควานหาเบิ่งนี่บ่มีจักองค์บ่มีวัตถุมงคลอีหยังเลย
เออ
ก็บ่มีเลย
ครับ
เออ เราก็มาทำปกติอาจารย์แก้ว คือบ่มีหยังเกิดขึ้นเด้
ครับ
อืมบาดนี้เราก็อาบน้ำแล้วมาใส่เสื้อโยม
มาอีก
<laughs> ไม่เราก็จก จกกระเป๋านั่นน่ะให้คือเก่านั่น
ในกระเป๋าให้ เออ
อาจารย์แก้วนี่ได้ขั้นเข้าไปขอกันมาเด้อ
โอ
เออ้เราก็หัวซื่อๆเนาะเนี่ยอาจารย์แก้วว่าให้อาจารย์ฟัง
โอ้หมดบ่เปลี่ยนเลยวัตถุมงคลของเราแต่แต่เพิ่นได้เว้าบ่ว่าไอ้ไอ้ตัวที่เอาให้เป็นเป็นแตกต่างกันบ่ครับแต่ละรุ่น
แปลกเด้ บ่บ่อันนี้เพิ่นบ่เว้าเพิ่นบอกแต่ว่า
โอ้เพิ่นรู้แต่ว่าจกให้
อ่าเพิ่น
เครื่องรางเพิ่นเอาให้เท่าใดก็บ่หมด
เพิ่นบอกว่า เอาจกจากกระเป๋าให้ล้วงจากกระเป๋าให้มาเนี่ย เออมัดบ่เป็น
ม
เออมัดบ่เป็น
ครับ
อันนี้ก็เป็นอัศจรรย์อยู่
โอ
อันนี้อันนี้อาจารย์แก้วว่าให้อาจารย์ฟัง
้ ครับ
อืมจะไม่เป็นปลาขาวเนี่ย
อาจารย์แก้วราเชนนะครับชื่อชื่อชื่อจริงแล้วน่าจะ
อาจารย์แก้วผู้คนเขาเจ้าเอิ้นอาจารย์แก้วข้อไร่นะ
ครับ ครับ
เออ เขาเจ้าเอิ้นอาจารย์แก้วข้อไร่เพิ่นก็เป็นยุคแรกของพ่อค่ำ
ครับอืม
อืมแต่ว่าเป็น เป็นอาหารศิษย์อาวุโสของพ่อค่ำ
ครับ
อันนี้ก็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 ดีขึ้นกัน ก็ดีขึ้นกัน
อืม
เอออาจารย์เคยไปไปล่องป่าล่องดงน้ำเล่า
อืม
เคยไปน้ำกันบอกง่ายกับอาจารย์แก้วก็เคยไปน้ำกัน
ครับ
เออกับบางช่วงบางเวลาคือกัน
ครับ
นั่นล่ะอันนี้ล่ะเพิ่นบอกให้อาจารย์ฟังกันเรื่องเรื่องบ่ค่ำนั่นนะ
อืมแต่นี่มันมีเหตุไอ้มันมีอันนึงมันเป็นไอ้ผู้ว่าไอ้หลวงพ่อคำมานี่เราเราสิให้เครื่องรางพิเศษอันนึงที่ว่าหลวงปู่ศิลา เอ่อพระอาจารย์ศุชีพเคยไปไปเรียนหลวงปู่ศิลาแล้วก็เอา
อืม อืม
เอาของชิ้นนี้ให้ให้ให้หลวงปู่ศิลาเบิ่งแล้วก็หลวงปู่ศิลาเอาเข้าในปาก
อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นมาห้าปีเพิ่นค่อยคืนให้
อืม
เพิ่นบอกบ่ครับว่าไอ้สิ่งที่ได้มานี่ถ้าจะบอกว่าเป็น เป็นเหล็กไหลกับกับแม่นแต่ว่าถ้าสิบอกว่าเพิ่น เพิ่นได้มาจั่งใดเพิ่นเคยเล่าให้ฟังบ่ครับ
อันทหารพาไปเอาอยู่อัน ไอ้ ลืมเว้ยทหารพาไปเอา
โอ้
อันนี้อันนี้อันนี้ทหารพาไปเอาเป็น เหล็กไหลอันนี้ล่ะ เออทหารพาไปเอา อืมเอามา เอามาจริงๆแล้วอันเฮ็ดให้ทหารนั่นล่ะ ก็เหลือก็เหลือก็เหลือมา
อืม โอ้แสดงว่าตอนที่เพิ่นได้มาได้ได้มาจำนวนหลายเติบอยู่เลยครับ
บ่หลายเด้ ก็หลังจากแจกจ่ายให้ทหารแล้วแม่นบ่
โอ้ บ่ได้แบบแสดงว่ามันต้องหลายเลยครับทั้งที่ได้แจกจ่ายทหารได้ทั่วถึงกัน
เนี่ย อันในส่วนของทหารนะแต่ในส่วนของพ่อนี่ก็บ่ฮู้
อื
ในส่วนของพ่อมาก็บ่ฮู้
ม
เออเพราะว่าตอนนั้นก็มีลูกศิษย์ที่อุปถากอุปถัมภ์เพิ่นมา เออหลังจากนั้นเพิ่นมีเรื่องมีราวก็ยกให้เพิ่นไปจังซี่นะ
ครับอืม
อืมเพราะเพิ่นเข้ามาดูแล เพิ่นยกให้เพิ่นไป
ครับ
เออ
แต่นี่มูลเหตุที่พ่อคำว่าที่ได้เอาเอาเครื่องรางตัวนี้ให้พระอาจารย์ศุชีพเพิ่นบอกว่าไงบ่ครับ
ส่วนมากเพิ่นสิเอาหยังให้เพิ่นก็เอาให้เพิ่นบ่ได้บอกอิหยังมากมายดอกผู้ใดคือกัน
อ๋อ บทให้คือให้
นอกจากเฮาสิถามว่าอันนี้ดีจังได๋จังได๋ บางเทื่อเพิ่นก็ตัดบทมันก็ดีหมดนั่นน่ะเพิ่นก็เว้าส่ำนี้ก็แล้วเด้เพิ่นบ่ได้สิสาธยายยาวว่าจังซั่นจังซี่บ่เด้
อื ม ครับ
ให้แล้วคือแล้วได้ไปไป ไปเว้าดูกับไปไปร่ำไรกับเพิ่นบ่มักจังซั่นแหม
อื
เออ
ม
ให้แล้วเฮาก็ยอมมือขึ้นสาธุเอาเหมือนว่าเฮาก็เก็บไป
ครับ
อืม
อืม
เพิ่นสิบ่ได้ว่าจังซั่นจังซี่เคยเจ้าของเคย อืม เพิ่นเขียนพยัญให้หน่อยๆเด้เขียนแสยันให้หน่อยๆเด้ เออ ก็เลยว่าให้อันพุ่นละ พ่อเขียนแล้วอัน มาบ้านย่างบ่อีพุ่นน่ะยังสิเจ้าของมายังสิได้กลับมาเอาเพราะว่าไปพ้อกันอยู่อันปทุม
ครับ
ตอนนั้น บ้านนี่กลับมาแล้วเขาเจ้าก็เอาไปแล้ว
ครับ
เห็นว่านั่นแหละ
อืม
เพิ่นให้แล้วก็ให้เลยจังซี่นะ
ครับผม
เออเพิ่นบ่ได้ว่าอธิบายยืดเยื้อยืดยาวเด้
ครับ
อืม